สองลักษณะของสุนัขที่กัดเจ้าของนะครับ หนึ่งสุนัขขี้กลัวขี้ระแวงนะครับ สองสุนัขที่คิดว่าตัวเองเป็นจ่าฝูง สุนัขสองกลุ่มนี้มีโอกาสที่จะกัดเจ้าของได้ทั้งคู่นะครับ เราต้องสังเกตสุนัขของเราว่าเขาเข้าข่ายพฤติกรรมดังกล่าวหรือไม่นะครับ และแก้ไขเพื่อให้เราได้เลี้ยงสุนัขได้อย่างมีความสุข สุนัขทุกตัวควรมีระเบียบวินัย และปล่อยให้เล่นฟรีสไตล์บ้างนะครับ ให้เขาได้คิดได้เล่นอย่างเต็มที่ และเขามีความสุขเขาก็จะตอบแทนเป็นความสุขให้กับเรานะครับ ความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีมีอยู่ในสุนัขทุกสายพันธุ์นะครับ แม้แต่ในยามเขานอนหลับ เขายังยิ้มให้เราเลยนะครับ เราเดินผ่านมาเราก็ยังแอบยิ้มกับเขา ว่าเขานอนไปได้ยังไงนะครับท่านี้ และนี่ก็คือความสุขของคนเลี้ยงสุนัขนะครับ ได้เห็นเขากินเขาหลับเขาเล่นเขาแข็งแรง แค่นี้คนเลี้ยงสุนัขทุกคนก็มีความสุขแล้วครับ ขอบคุณมากครับ